ริวอาทิตย์ขอเจอหนุ่มกรรชัย เรียกได้ว่าเป็นอดีตดารานักร้องและนายแบบมากความสามารถที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับคุณริวอาทิตย์อดีตดารานักร้องที่ได้โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนาน จากกรณีที่อาทิตย์ได้เคยโพสต์เฟซบุ๊กถึงหนุ่มกรรชัยบอกว่า สวัสดีในตอนเช้าวันอาทิตย์ที่สดใส ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไว้ข้างหลังเราต้องก้าวไปต่อ ใครที่คิดทำร้ายเราก็ทำร้ายกัน เลิกเถอะนะครับ ผมไม่เคยยุ่งเรื่องของคุณเลย สาวน้อยน้ำฝนเรนนี่ คุณมด กลุ่มคนที่ร่วมกับคุณหนุ่ม พยายามจะทำลายชื่อเสียงเราก็ไม่เคยติดค้างอะไร เงินที่คุณมีเก็บไว้ ดูแลตัวเองอย่าเที่ยวเอาเงินไปฟาดหัวใครเล่น ทำให้คนอื่นไม่เต็มใจ ผมรู้หมดและใจเย็นที่จะอภัย เราอย่าเป็นศัตรูกันโดยไม่จำเป็นเลยครับ ทั้งๆที่ผมก็รักเคนะครับ รู้หมดแต่ถ้ายังไม่ปล่อยผ่านมันก็จบแบบงงๆซึ่งล่าสุดอาทิตย์ริวได้เปิดใจผ่านสื่อนับว่าเป็นครั้งแรกพูดถึงประเด็นข้างต้น หลายคนสงสัยว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าได้บอกจริงๆว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไร ตั้งใจจะเอาพระสมเด็จไปให้ แต่ด้วยความที่พี่หนุ่มเขายุ่งกับการทำงานเลยไม่มีโอกาสได้เจอกัน พวกเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันสำหรับข้อความที่โพสต์ไปมันเป็นไปอารมณ์เหมือนคนเรารู้จักกันมาเลยตัวต่อตัว กินกาแฟกันเดี๋ยวเลี้ยงประมาณนี้ครับ แต่ยังไม่มีโอกาสได้เจอเลยเคลียร์ประเด็นซื้อรถมือสองหลังคนเข้าใจว่ากลับเข้าวงการไม่นานแต่ชีวิตดีขึ้นแล้ว